สวัสดีครับทุกคน เจอกันอีกแล้วนะครับกับต้นกล้าโตโยต้านะครับ ว้าว วันนี้ต้นกล้าพามาดูรถสวยๆนะครับ ให้ทายว่าตัวนี้เป็นตัวรุ่นไหนของไฮรักรีโวนะครับ กระจังหน้าสี โครเมียมนะครับ เป็นโครเมียมแล้ว ไฟหน้าเป็น LED แล้วด้วยนะฮะ เบ้ามือก็เป็น โครเมียมแล้วนะครับอ๋อมีแต่งด้วยนะครับ นี่ ล้อแม็กสวยๆเข้ากับตัวรถนะครับผม
แม่ขอทานฉันอยากจะอุ้มหลานไวๆ แม่รู้บ้างไหมหนูยังหาแฟนไม่ได้เลยเพื่อนเพื่อนญาติญาติถ้าเห็นใจช่วยทำเฉยเฉยอย่าถามอีกเลยไม่มีใครอยากเอ่ยเรื่องอย่างนี
หน้าหลังเลยนะครับ ขอบ 18 นะครับ 255 50 ขอบ 18 ยางดิเซนตินะครับก็ซิล่า
้ ได้แต่ฝืนยิ้มทั้งที่หัวใจปริ่มไปด้วยน้ำตา
สีนี้ต้องใส่แม็กอย่างนี้ครับ สวยครับ
ลบเลือนด้วยเสียง
โปรพิเศษมีนะครับผมฟรีดาวน์นะฮะแต่งออกไปแบบเท่ๆแบบนี้เลย สอบถามมาได้เลยนะครับ